ยาก ต้องฝึกมาดี เอา โคตรเก่งอ่ะโอ้โห
กลับแล้วจ้าทุกคน <laughs> ตอนนี้จอยกำลังจะออกจากอ่า ออกจากบุรีรัมย์แล้วจอยจะเข้าไปสวนสัตว์ โคราช ต่อจากโคราชก็กะว่าจะไปขอนแก่นเลย กะว่าจะไปนอนที่นั่นสักคืนนึงแล้วก็ อ่า ยิงตรงไปพิษณุโลกผ่านเพชรบูรณ์แล้วเข้าไปพิษณุโลกเลย ก็พี่คิดก็อยากจะ <laughs> กลับบ้านวันนี้เลยคิดถึงลูกๆแต่ว่า จอยคิดว่าจอยจะให้เขาอยู่ที่ขอนแก่นคืนนึงแล้วก็พรุ่งนี้เราค่อยขี่รถชมวิว จากอ่าขอนแก่นเพชรบูรณ์แล้วก็เข้าพิโลกเนาะ ลาก่อนบุรีรัมย์ <laughs> ครั้งหน้าเจอกันใหม่ตอนนี้จอยก็มาถึงที่โคราช อ่าสวนสัตว์โคราชนะ คือที่แรกจะไปขอนแก่นก็เลยแบบเออเราต้องแวะก่อนจากบุรีรัมย์เนาะเราก็เลยแบบ แวะมาโคราชสักสองสามชั่วโมงแล้วก็จะขับรถไปขอนแก่น ตอนนี้เราก็ถึงทางทางเข้าสวนสัตว์แล้วนะเดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
There's a on that. Ow, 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 ow.
อ่า
That's one way, is it? Which way do we go up here? Where do you want to go first, Josie?
Wherever.
Uh, you can go round that way or that way.
อือฮึ
Which way you want to go? This way first.
Go to the left, yeah.
Uh,
ตอนนี้เราก็เช่ารถ <laughs> พี่คิดจะแข่งรถในอ่าสวนสวนสัตว์
Hippo!
ฮิปโปเหรอปาเราไปดูฮิปโปกัน วี นะดู น้องปลาก็ทำความสะอาด ก้นน้องฮิปโป นะ
Massive.
ร้อน
Turtles.
จะได้เหรอเธอได้
Turtles, Ninja Turtles.
สวัสดีค่ะน้อง ไข่เย็นไหมคะเอาไข่ราน้ำ <laughs> นี่น้องเต่า อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเร็ว <laughs> Oh, this different Indian flat shell turtle. อ่า ตะภาพ หับอินเดีย What turtle?
Yeah, look. My baby one. There it is, well, like.
I see, oh, the cream color. นี่ โอ้ What is it?
Malayan krait.
ทับทิมสมิงคลา
White and black.
Oh, quite big.
Oh yeah.
I thought they are small,
Uh, no.
small snake.
Two spitting cobras from India, I think. There's their body hanging their bodies.
โอ้โห Wow.
Yeah, they're bigger.
Jesus.
A lot bigger. This one's shedding its skin like.
No. This is anaconda. Whoa. It's not as big as what I thought. <laughs> It's about my arm size.
Ah, they end up being a lot bigger. They can they grow up to ten meters, but
ten meter.
yeah.
Oh, a little bit bigger.
These are just babies.
Holy shit.
Shedding its skin.
Look at what? เอ่อเขาเรียกว่านะลอกคราบเหรอ Wow. I never seen them like. Holy cow. กำลังลอกคราบเลย It's called ตะกรวด
No.
ตะกรวดใต้เหรอ
Shh, let's keep quiet about this one.
หลับเหรอ น้องหลับ อืม ตะกรวดเป็นแบบนี้นี่เอง
We're gonna get the big snakes now.
ใหญ่มาก งูหลาม ไพซอน ตัวใหญ่มาก อันนี้ King Cobra งูจงอางอู้ รู้สึกขนหัวลุก <laughs> ตัวใหญ่มาก อ๋อ ตัวเหี้ย ลูกกระตาเหี้ยดำ อันนี้เขาเรียกว่าเหี้ยดำ เดี๋ยวมาดูกันว่าดำขนาดไหนเนาะ อ้าว can't get in see that ดำจริง
Yes,
<laughs> Spider.
Closed. It's closed, but he's right there.
Oh yes. ไม่ปิด <laughs> นี่ตัวอะไร นอนหลับ น้องนอนหลับ Holy Jesus. Is this the one that the people have for pet?
Yeah. Don't know how much it is. twenty-five. Right into a fucking bike though.
Ice cream ค่ะ
Mmm. Nom, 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 nom.
ไปละค่ะ ตามหาน้อง ลิง
Monkey time.
Monkey.
Go fuck now. The big monkey down, little monkey on there. Alligator, alligator, chimp here. Should be in there somewhere. A chimp, a big monkey, yeah.
That you standing there.
Sleeping, I can sleeping.
<laughs> That you standing there.
I can up that tree house at the back sleeping there.
No.
Mm. Ah, look.
ไหน
There you go, right now, look right there.
อ๋อสวัสดีค่ะ monkey
Cleaning his ear.
ฮัลโหล
He's gonna jump, look. There's another white one above him, look.
อะไรสิน้องลิง
Oi, Ling Ling, jump!
พี่จิพี่ลิงเจอลิง อืม
Mm.
Oh, you just, <laughs> you just missed him jump down there.
สวัสดีครับ กินติมไหมอืมอืมอืม
Oh, it's just a
อืม โชว์ตูด สวัสดีครับ สวัสดีครับ They have pink and red color. That's so cute. Look at this. Flamingo. Flamingo. น่ารัก ฮัลโห ยืนอยู่คนเดียวเหรอ อ้าว คิดว่ารูปปั้น Zoo Kids Zone สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อากาศเย็นร่มรื่น ข้างในไม่ร้อนมาก กินน่าอร่อยจังเลย สวนสัตว์ใหญ่มาก
Why is it buzzing in that?
ดีนะที่เราเช่ารถกัน <laughs> ไม่งั้นนะเดินกันตาแตกเลย ที่นี่ก็มีอ่ารถจักรยานให้เช่ารถกอล์ฟคาร์ทให้เช่าแล้วก็มีรถบริการอ่าฟรีด้วย ต่อไปเรามาดูช้างกัน สวัสดีครับหลีกทางหน่อยค่ะ <laughs>
Giraffe this way we go.
Uh, we go to giraffe.
Come back. Time, we don't have much time. We might be back out by one o'clock here.
Giraffe.
Meow.
We should go feed the giraffe.
Uh, we will when we come back.
Oh, look at that.
Ostrich.
Eee.
Hey, look at my eye. Oh, the giraffes are over there, look.
ถึงแล้ว จิราฟที่อยากเห็น Hello, giraffe.
Watch you not steal your phone. They will, huh?
I want to steal my phone. Hello, giraffe.
They will, they'll pat your sunglasses.
Yes. Hello.
Don't put your hand out there.
Hello. นี่ Are you sleeping? <laughs> น้องอูฐหลับแล้วนะ เพลินเลย สวัสดีค่ะ หลับแล้วยังคะ ฮัลโหล
ให้มัน
He gonna jump to the water, I think. Yeah.
Oh!
Oh, oh yeah. ไปไหนแล้ว I didn't know that they like uh, water.
I hope you. Yeah.
Uh, they don't mind the water.
That's another.
Jesus, they could swim as well.
Did you film him jumping?
Yeah.
That cat doesn't mind getting wet. <laughs>
Oh, look, another one. Look.
Yeah, he'll want something as well.
He gonna jump. I hope he not jump coming this way.
I can't get that far.
<laughs>
Is that it?
ตัวนี้
Oh, next one, we feed the next one.
Uh-huh. Ooh, yeah. Come across to this thing. Four.
เอา
Ooh.
โคตรเก่งอ่ะโอ้โหอีกอีกชิ้นอยู่ กลัว จะกลัว
Look how far is this.
Oh, he's pulling it inside now.
Oh, yes. Look at this. Ah, look. <laughs>
เ
Ah, that's cool. <laughs>
Oh.
Oh, oh, that tiger. Oh no, it's a leopard.
Leopards, they're all leopards, just black.
Jack.
จะกลัวเห็น
Oh.
แต่จีต้าเห็น
He's had a fight with somebody, that one.
Mm-hmm. You gotta have another one.
ตัวล่างอ่ะ
Look at it.
มันมีตัวดำตัว ล่าง
That's to take all them.
Mm.
Oh.
ใช่
You're gonna climb up that post to get it, like.
Mm.
Oh.
Oh, wow.
I see you can't run up a tree away from that. Uh.
Ah, I try.
มันกินที่น้ำเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีนะ
เคยเล่นบ่
ว่ายน้ำเป็น
อย่าจะตกนะลูก
อย่าตกนะลูกตกไป
อร่อยเลยนะ
อุ้ย
Oh, there's another one. I didn't even see him.
Jump.
Uh,
โหตัวเปียก
Oh.
imagine that chasing you.
Oh.
ลายอย่างกับโดน
Bones and everything just
เสือมัน
um.
Oh, just crushing
Uh,
into bits. Oof. Look at this. Can you hear the sound?
yeah, well, that'd be like your leg, huh? <laughs>
<laughs> No, thank you ค่ะคุณ
Bye bye, guy.
Bye bye ไก่
No guy up guy here.
<laughs>
โอ้แย่จัง
Look at his face. Wow.
มีตัวแล้ว
Oh.
น้ำกระจายแต่มี shock wave ไปเลยอ่ะมีคลื่นอ่ะ
ตัวนั้นกินยังไม่หมดเลย ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว
นะ เดิน
แล้วมันมีคลื่นของเสือด้วยนะ
ห้อยห้อยห้อยอย่าเดิน
หมีก็มีนะ
Playing and racing round the fucking corner.
Oh, <laughs> look at this.
Oh, a mammoth, woolly mammoth, like.
Here we go. Rat cow.
We're going the wrong way, Josie. We need to go back that way.
<laughs> เว้ย
สีมา
ไป
มีการจัดแสดงความสามารถของแมวน้ำแสนรู้และสัตว์ป่านานาชนิด
ไปขอนแก่นกัน ขอนแก่นชามครับ
นักท่องเที่ยวท่านใดที่มีความสนใจ
<laughs>
Go see kangaroo.
สามารถสำรองบัตร สำรองที่นั่ง
Let's go.
ได้ที่อาคารแสดงความสามารถของสัตว์ป่า
Kangaroo เหรอ I have kangaroo เหรอ
ในอัตราค่าบริการ
กลับแล้ว <laughs> สนุก ได้เห็นสัตว์หลายอย่าง แต่ก็ไม่เยอะเท่าที่ที่คิดเอาไว้เนาะ แต่ว่าบางสัตว์บางตัวก็เขาก็เอาไปเก็บ ที่ไหนสักแห่งก็คือเขาก็เลย อ่า บาง บางอย่างเขาก็แบบปิดปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีสัตว์ให้ดูเยอะ สนุกมาก นี่กำลังกลับแล้ว ได้อะไรเป็นของฝาก <laughs> จากสวนสัตว์โคราช มูลไส้เดือน ค่ะ ไหนดูซิมูลไส้เดือนน่ะนะน่ะ ดูซิ <laughs> พลุงพลังของเมียทั้งนั้น ไปกลับแล้วค่ะ ไปขอนแก่นต่อ